สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ทำอะไรกันเนี่ย
กำลังดูหนังค่ะ
โอเค
เอามานั่งรวมกันดี
คนไทยคนไทยครับ นั่งรวมนั่งรวมกัน
เก็บ
มาเข้ามาเข้ามา
ทำอะไรกัน
อันนี้คนไทยไหม อันนี้คนไทยไหม
เปิดหน้ามาแล้วเนี่ย
ด้วยครับเดี๋ยวเราลุกขึ้นมาออกก่อนมาก่อนเร็วๆรวมไปที่ตำรวจได้
ใครเป็นเจ้าของร้านนะ
เชิญเชิญเชิญ
โทรศัพท์ นี่ 5 5 ไปเลย เอาปีนี้คุณ จะมาดูอีกเหรอ แบงค์พันไม่มีแบงค์พันขึ้น
แบงค์พันแบงค์พันเดี๋ยวแบงค์พันก็ขึ้นทีเดียวพันอ่ะเหลือ200ฮะไหนบัตรเรา
เก็บไว้ก่อนก็ได้
20
ไปคุ้มกันไปแล้วไป โทรศัพท์กี่เครื่องอยู่เนี่ย 3 4 5 6 7 8 9เครื่อง
เดี๋ยวรอให้เขาโทร
โทรศัพท์สองเครื่อง
ไปวิ่ง พี่ก็
ไอ้พวกไอ้เจลล่อลื่น
เขาเป็น ก่อน จากคนในขา
อยากให้พูดถึง พฤติกรรมของ การเข้าจับกุมนี่ครับว่าเขามีพฤติกรรมยังไงเราถึงได้เข้าจับกุมในครั้งนี้นะครับ
ก็ในการจับกุมครั้งนี้นะครับก็ เราได้ รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่า สถานที่นี้มีการลักลอบค้าประเวณีของบุคคลต่างด้าวนะครับ เราก็เลย ทำการ มีการบูรณาการกันแล้วก็ได้วางแผนกัน เพื่อเข้าทำการจับกุมโดยการเข้าไปล่อซื้อครับ
พฤติกรรมเขาเป็นไงบ้างครับสำหรับที่แห่งนี้ครับ
พฤติกรรมก็ คือเปิดเป็นบ้านพักครับ โดย มีการโพสต์ Facebook รู้กันเฉพาะกลุ่ม ครับ แล้ว ในบ้านนี้ก็เหมือนกับเปิดทั้งมีการ นวดแล้วก็มีการค้าบริการควบคู่ไปด้วยครับ
ก็คือจะเป็นเฉพาะชายกับชายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาทำมานานหรือยังครับ
ก็เท่าที่ทราบนี่ประมาณ 2-3 เดือนครับ
หลังจากนี้เราจะดำเนินคดียังไงต่อไปครับ
ก็เบื้องต้นก็ เป็นบุคคลต่างด้าวที่ เข้ามาโดยไม่รับอนุญาตหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ มี overstay 1ราย ก็จะดำเนินการ ผลักดันส่งกลับครับ
ส่วนเจ้าของ ที่ให้บริการนะครับ
ส่วนเจ้าของที่ให้บริการก็จะ ดำเนินการในข้อหา ช่วยเหลือซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวครับ
การค้าประเวณีรูปแบบนี้ในพื้นที่ขอนแก่น พื้นที่รับผิดชอบเราเยอะไหมครับ
ในพื้นที่ขอนแก่นนี่ ปกติไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีครับ
โอเคครับผม